ค่ะเอามาขายให้ถุงละ20พี่น้องเบิ่งขายฟรี
ปลานี่เด้อครับ ผมสิบอกปลาที่เฮ็ดหมกหม้อแซ่บมากๆเลยครับ อันนี้ก็ลูกชายสองคนครับ
เลยลูกอ่ะ แบ่งพี่อ๋อมแห้นด้วยหมูทำปากหมูใส่พี่เอาพี่อ๋อมตำปากหมู
กินก็แซ่บแล้วนะ ใส่ผักอีตูลงไปหอมห้วย โอ้สุกแล้วเด้อพี่น้องบาท มาเด้อพี่น้องมาแซ่บๆเดี๋ยวนะครับมีกาซ้อนแม่ยัน
ที่เด็ดครับผม
ผมเนี่ยมันต้องมีเค็มนะมาเด้อครับพี่น้อง FC ทุกคนทุกท่านครับ
เอาเลยเอามันทำอะไรน่ะมันทำอะไรน้ำน้ำ น้ำไปมันทำอะไรคะ สวัสดีค่ะก่อนลูกสวัสดีค่ะ สวัสดีพี่เข้มสวัสดีก่อนค่ะสวัสดีค่ะก่อนลูก ทุจ้าก่อนลูกทุจ้า สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะก่อน
มะลิขา
มาลิดูป้าจะพาขี่รถ
มะลิขาสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะก่อนลูกสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวยๆค่ะ
<laughs>
ค่ะสวยๆค่ะไปไล่พี่เข้มไปไล่พี่เข้มไล่บูเลยไล่บูเลยไป ไปขี่รถปืน รถปืนเลย รถปืนเลย รถปืนเลย
สาวน้อยไม่ยอมนอน
รถปืนเลย
สาวน้อยอยากจะเล่นค่ะ
พูดน่ะพูดน่ะพูดน่ะ รถปืนไหนพี่เข้มไหนพี่เข้ม
<laughs> เอาคุณอู่ก็ไม่ยอมนอนน้องมะลิ
ไปดูพี่เข้ม ดูพี่เข้มเร็วๆนั่นน่ะพี่เลอพี่เลอพี่เข้ม
โอ้
พี่เลอพี่เข้ม
ยายปางกำลังหัด พาน้องมะลิย่างครับผม
พี่เลอพี่เข้ม
<laughs> เสียงผู้ใดไห้หยังครับ
บัตเตอร์บ่ บัตเตอร์ขี่รถไปเล่นพุ่น สวัสดีจ้าพี่น้อง กำลังเตรียมกับข้าวเย็นให้น้องมะลิค่ะ มันห่อนตกเป่าก่อนเดี๋ยวไปป่อนบ่ทันก็งอกซะอีก
แม่ทรายนี่ เป็นผู้หญิงที่แบบดีมากๆเลยเดะครับ แบบว่าทรายนี่ตื่นเช้าขึ้นมาสิเตรียมข้าวเช้าไว้ท่าตำกับน้องมะลิครับผม
ตื่นแต่ตี 5ยังเฮ็ดบ่ทันอยู่
แล้วก็ตอนแลงก็สิคันสมมุติว่าบ่ได้เฮ็ดคลิปก็สิมีเมนูแบบพิเศษไว้ท่าตำครับผมกับน้องมะลิครับ
น้องมะลิ พ่อตั้ม พ่อน้อย แม่ปาง สี่คนกินบ่คือกันจักคนเดะหมายถึงในแต่ละมื้อที่จะเฮ็ดให้พิเศษตั้มก็
<laughs> แม่น แม่นครับ
อาหารเพื่อสุขภาพไปพ่อน้อยต้องอาหารอีสานแม่ปางต้องอาหารไทยกับข้าวเจ้า น้องมะลิก็อีก ม่วน
<laughs> บางมื้อทรายก็เฮ็ดสเต็กสู่ตำกินโอ๊ยแซ่บคักขนาดครับ
ตามมีตามเกิดค่ะ
โอ้โฮ ถือว่าอยู่ดีกินดีครับเว้าตรงๆครับผม เนี่ย
เอา <laughs> มาดูเมนูน้องมะลิก็ได้ค่ะ เย็นนี้ เอามะลิกินข้าวต้มทรงเครื่องค่ะข้าวต้มใส่เต้าหู้ใส่หมูฝอยค่ะ ใส่ผัก ก็ผลไม้เพิ่น กำลังหัดแหนข้าวโพดค่ะ แล้วก็แก้วมังกร อัน มาล้ามจามจาบ่ทันได้รู้เมนูแลงนี้จ้าพี่น้อง อันนี้ตาสมจิตบ่คะมาขาย แม่นบ่ บ่รู้โอตาทวดได้ยินพ่อว่าตาทวดสมจิตนะคะ เอามาขายให้ ถุงละ20พี่น้องเบิ่งขายเซหมดนี่40 บาท นี่เอิ้นว่าปลาหยังเกาะคะ
ปลาอีไทยครับผม พี่น้อง ปลานี่เด้อครับ ผมสิบอกครับ เป็นปลาที่เฮ็ดหมกหม้อแซ่บมากๆเลยครับ ปลาอีไทยครับผมนี่ครับ
มื้อนี้พ่อน้อยก็ว่าสิหมกหม้อ
เนี่ย
ใส่ลูกโดดแม่ตู้หลายๆค่ะใส่ผักอีตู่หอมๆจ้าพี่น้อง
อันปลามันจะเนื้อแบบ หลายไหมครับผม
ก้างก็หลาย
บ่ก็หลายอยู่แต่ว่ามันก็บ่แม่นแบบว่าก้างแบบ
กินยามมื้อแลงระวังเด้อ
เป็นแหนง ครับ ลูกโดดแม่ตู้เผ็ดคักเดะครับทราย
<laughs> พ่อรุ่นอิหยังก็แม่ปางว่าอั่นพ่อรุ่นบอกว่าคันพ่อรุ่นสิเอาพ่อรุ่นสิไปเก็บเองบ่ให้แม่ตู้เก็บ เพราะว่าแม่ตู้เก็บหน่วยแก่ <laughs> น้องลี่หิวข้าวบ่ลูกใจจะได้มัมมัมใครดีใจจะได้มัมมัม
กับข้าวกับข้าวมะลิ
ว้าวไหมคะว้าวไหมคะ
ขอบคุณค่ะแม่จ๋าก่อนลูก
อุ้ยขอบคุณค่ะก่อนค่ะ
ขอบคุณค่ะแม่ทรายนู่นๆๆอ่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะเร็ว ขอบคุณค่ะ แก้มแดงเวิร์ดฮอน
ขอบคุณค่ะอ่ะหนูกินเองเลยลูก
ค่ะค่ะเดี๋ยวแม่ป้อนเป่าก่อนลูกมันร้อนเป่าค่ะเป่าค่ะ
นี่ช้อนอยู่นี่ครับ
เป่าก่อนค่ะมันร้อน
กินเลยครับ
มันร้อนนะคะเยี่ยมไหมคะกดไลค์กดแชร์ไหมคะ มันเยี่ยมไหม เห็นได้ลูก
ดีอยู่อั่น น้องมะลิบ่ค่อยแบบว่ากินข้าวนี่กินอิ่มเพิ่นจั่งสิไปทางอื่นครับผมช่วงนี้ครับ
หิว
นั่งกินอยู่กับแม่แบบ ตั้งใจกินมากๆครับผมเบิ่งๆ <laughs> ลูกสาว
อร่อยไหมคะกดไลค์กดแชร์ไหมโอเค
อะเด้งดึงทำยังไงน้องมะลิ
ตามหาอ้าย
อะเด้งดึง อ๋อกินอยู่ค่ะอ๋อโอเคค่ะไม่กวนค่ะไม่กวนค่ะ
กินอยู่ค่ะพ่อตาไม่กวนนะคะ เยี่ยมไหมคะเยี่ยมไหมกูสเอ้ย กันแสบต้องลำ <laughs> โอเคไหมคะโอเคเลย
สวัสดีครับพี่น้อง FC ทุกคนทุกท่านครับพ่อน้อยกำลังโคป่าครับ เมื่อนี้ว่าละมกปลาอีไทยครับนี่นะ เสาะเก็ดก่อนได้อพี่น้องเอ้ย นี่แต่ตัวงามๆคนนะโอ้ตัวนี้ให้งามพี่น้องคนนะ
ไปไทย
ปลาอีไทยงามๆมกหรือว่าแกกดำมอเจาะก็ว่าแม่นครับพี่น้องกินแรงมื้อนี้อ่ะเดี๋ยวเอ็ดโคกันเด้อครับพี่น้อง ตอกไส้มันไปไว้หมกแซ่บๆขนาด
อ๋อ สิหมกโพนไส้นำพร้อมบ่ครับ
แม่นลูก จำสีขมๆมันลำจังหน่อยนี่บ้าว่ามันสุดยอดละ
ไส้ปลาหมู่นี้มันหมกได้อยู่เนาะครับเนาะ
ได้ลูกหมกอันใส่ปลาไทยนี่หมก
แต่ว่าอั่น
ขมหอมโหน่ดีตัว เซอ
แต่ว่าไส้ปลาอั่น
โหสิคือหอมๆ
ตะเพียนนี่จำบ่ได้เดะเนาะครับ
คันปลาตะเพียนขมแห้งพี่น้อง
<laughs>
คันผู้มักขมแห้งๆก็ได้การคือเดียว มันกะมันแซ่บอยู่แต่ขมนั่นเลยล่ะขมดักๆขมสั้นๆนะ
ขมบ่มีแบบปี่บ่มีขลุ่ยคือเนาะครับ
โอ้ มีนุ่มมีนวลซุปมันนี่ผัด ขมพอดีนุ่มนวลคล้ายๆปลานิลครับพี่น้อง
ขมอำลำ
คือไส้ปลานิลสุมนะ
ขมอิหยังเกาะครับที่น้าโอ๋เลาว่าแหมครับมื้อวาน
โอ้ห่วยพ่อก็จำมีได้สนะ
<laughs> ขมปุยลุ่ยบ่ครับ
โอ้ โหผมปุยลุย
<laughs>
เอาเห็นหลานเพ้อ
ส
ต่อกล้องให้แมมหน่อยครับ
สวัสดีครับ
ต่อกล้องให้แมมหน่อยครับ
สวัสดีครับก่อนลูกสวัสดีครับน้องไอเดียนก็สวัสดีครับด้วยสวัสดีครับ ทำไมหน้าดำจังเลย <laughs> ไปโดนอะไร <laughs> กล้องมันเป็นอะไรลูก
ไม่รู้มันดูไม่ได้
ซื้อพิซซามาให้พ่อตั้มก่อนพ่อตั้มค่อยจะไปทำให้ครับ
ดูไม่ได้น่ะ
มันดูไม่ได้ต้องทำใหม่บ่ลูกบ่
<laughs> ไปซื้อ
ใช่ครับ
อันนี้นี่บ่แม่นธรรมดาเด้ครับผมเฒ่าแก่น้อยสองคนนี่ครับนี่
นั่น ตาทวดบ่อยู่เหรอได้ขี้บ่
<laughs>
ผลไม้นี่เหรอครับ
แก้วมังกรครับ กินเลยครับลูก ผลงานมะลิจ้ะข้าวต้มเต็มถ้วย <laughs> หมด
อืม
อายอยอ่ะกินด้วยกันพี่ๆก็กิน
อืมแซ่บจังว่ะ
พี่ก็กิน
อืม
เออกินเลยลูกอ่ะ
อันนี้ก็ลูกชายสองคนครับ
แบ่งพี่อ๋อมแฮนด้วย
เป็นลูกแบบว่าผูกเอาเป็นลูกครับผม
อืม
เป็นลูกรักครับผม
ทำไมหนูหน้ามอมแมมกันจังเลย เอากินเลยลูก
<chuckles>
หมูทำปากหมูใส่พี่เอาพี่อ๋อมทำปากหมู มือเฮ็ดใส่อายต้องเฮ็ดใส่อาย <laughs> ดื้อหลาย
นี่คือสวยงามเด้อครับพ่อครับ
โผล่มาแล้วเรียบร้อยนะครับพี่น้องนี่ แต่ว่าอัน ขี้โพนมันเอาไว้ท่าอันนั่นอยู่ไว้ท่ามกอยู่ครับมกจำขมๆแซ่บๆขนาดนั้น มีปลาสูตรอยู่ตัวนึงบ่ครับพี่น้อง ตัวนี้เป็นปลาสูตร ครับตัวนี้เป็นปลาขาวคล้ายๆปลาขาวซอยครับมีแม่นครับ เพราะมันมีแต้มดำตรงปลายหางตัวนี้แล้วก็ตัวสั้นกว่าปลาซอยมีหู้ปลาเปิดครับพอน้อยก็มีจักเพราะปลาขาวหลดเนาะ มกปลาแซ่บๆกันนะมันนี่พี่น้องถ้ามาแซ่บๆเดี๋ยวได้ครับ มกปลาสีเผ็ดๆยังไงเนาะแซ่บๆเนาะจำนี้ละ คิดทำง่ายขนาดได้พี่น้องตาแดดมันสีกรอบๆแน่เฮ้ล่ะ ไปเครื่องมาเลย ตอนนี้ก็จะมีโหหอมแดงกับกระเทียมนำเด้อพี่น้องตำลงเสือเดียวนี่ละ เรียบร้อยแล้วก็เสิร์ฟลงไปเลยครับพี่น้องมกเสือกระทะได้ครับพี่น้องมัน
บ่แม่นหมกหม้อว่าติครับพ่อ
<laughs> หมกเสือกระทะมัน
สิว่าหมกหม้อสิบ่ได้ครับ
เสียดาย อันนี้เสิร์ฟก่อนเด้อพี่น้องโอซิคือ โอซิคือหน้าแรงแข็งๆเลยพี่น้อง มีได้หดน้ำครับ เสิร์ฟทางเบิร์นพร้อมแล้วเนาะหอมดี
ว่าคือหมองเฉยๆ หมองเอารอบละอาบน้ำที่เริ่ม
ผงชูรสพี่น้องอย่าหัน ตามไปด้วยเกลือ ใส่เกลือจักหน่อย
คันเมนูแบบนี้คันพ่อน้อยเฮ็ดนี่ บ่มีผิดหวังครับผม
มื้อนี้มีแน่
<laughs>
แต่ก็คิดว่ามีผิดหวังดอกว่าพี่น้องยำเลิกก็แซ่บยำนั้นแหละครับ
บ่เคยผิด บ่แม่นว่าผมญ้องกันกินเดะครับพี่น้องครับอันนี้ผมเว้าตามความจริงครับผม
นี่ปลาแดกครับพี่น้องนะใส่น้ำปลาแดกลงไปกัน
แซ่บว่าแม่นจับวางครับ
จักหน่อยนึงก่อนเด้อพี่น้อง สองกว่า น้ำปลานิดหน่อยพี่น้อง เอา ขูดพกนากันเด้อ โอ้มะกรูดต้นใหญ่ผัดเด่นบักลงพี่น้องเอ้ยวันใดได้ต่อข้างบ้านไว้ผัดในสร้างเพิ่นมีทันได้วางไอ้สวิต ไปเอ็ดเธอพ่อใหญ่รัดอยู่บ้านจำทองก่อน ก็เลยได้ทาซะก่อนครับพี่น้อง ในรูโดดนำปัดหม้อฟดอย่างเสือรูโดดยังงาม ทางเสือเตาแล้วเด้อพี่น้องบ้านนี้ เติมน้ำก่อน ยันฟงเสือพี่เจ้า ดินหมด ต้องขลนเถอะเครื่องปรุงมัน ละลายกระจายไปทั่วปลากันเด้อพี่น้อง ฝาหม้อปิดไว้บาดนี้ เช็ดฝุ่นก่อน <laughs> ลง นี่ปิดฝาหม้อไว้เลยครับพี่น้อง มันน้อยผดบ่ลูก ได้อยู่แล้วเนาะพอดีอยู่ เดี๋ยว ตอนนี้รอหมกปลาอยู่ก็เลยเอาใส่ปลามาหมกก่อนเด้อพี่น้อง หมกถึงโตถึงขี้มันได้มื้อนี้ แต่เอาเสื้อเดียวไม่ได้ครับเพราะว่า คันเสื้อผัดมัน ขมไปคนละแบบก็เลยมกกินแต่เนื้อมันแทน หาจะจำขมๆ บางเทื่อกระทั่งผู้หญิงทางแม่บ้านเพิ่นก็มีค่อยมาขมนำก็ต้องจัดแบบนี้แหละครับพี่น้อง
เอากันนั้นลงมาประจำ
ว้ายเอาเสื้อหม้อโดดเนาะโอ้ยลืมพอก็ได้ นี่ มองมาแล้วได้มกนี่นะลืมข้าว
เล่นก่อนเนาะล่ะเนาะ มาดีใช่ปะ
ขมลำดีแท้ได้บัดนะ หมกขี้ปลาสีเข้มๆจังหน่อยได้พี่น้องมันยังแซ่บ เสื้อมันขวนนี่แหละมันยังแซ่บโน่เขาเดียว น้ำปลาแดกเนาะ บาด ตัวนี้ใส่แจ่วโคตรครับเพื่อมันหอมๆต่างไว้เอ็ดแจ่วจ้ำไปนำนี่ อันนี้โหกระเทียมกับโหหอมแดงครับพี่น้องใส่ลงไป
ใส่ใบมะกรูดน้ำพร้อมบ่ครับ
ซื้อลูก กลิ่นหอม
เต็มสูตรครับผม
ตัวนี้เราไปค้างอยู่แก๊สคนละคืนเอาเรียบร้อยบัดนี้ยังแต่น้ำซื้อน้ำจังหน่อยนึง เติมน้ำลงไป เอาสำนี้แหละพี่น้องขี้ปลาซุปข้าวเดียวขี้ปลาอันนั้นปลาอีไทย ตัวนี้เรามามกอยู่เตาแก๊สนี่แหละครับพี่น้องที่ท่านได้เปิดไฟบ่ลูกโอ้เปิดแล้วเนาะ เอาสีเบาๆสิครับ ขลุ่นเครื่องปรุงลงดีๆกัน หม้อฟดอย่างละเสื้อผักอีตู้ครับ ผู้ขี้ปลานี่มีเกิน5 นาทีดอกครับสุกไว
โอ้ หม้องเก็บผักนี่แบบ สุดยอดเลยเนาะครับ
แบบที่เก็บผักแบบพรีเมียม <laughs> เดี๋ยวมาก็มาเหี่ยวใส่ หนูถอดรองเท้าทำไมคะ ไปอาบน้ำกันเถอะไป
เหลืองได้มาประมาณ 3-4 นาทีแล้วครับเสื้อผักอีตู้ลงไปนี่ก็ มากับยกหม้อเลยนะ สุกง่ายๆครับสำอูเพโง่นะ คือเป็นแซ่บไปแล้ว เสื้อผักอีตู้ลงไปหอมหอยหอยหอมกระเทียมหอมใบมะกรูดอ่ะแซ่บๆเดี๋ยวได้พี่น้องปิดแก๊สก่อนบัด พี่น้อง
นี่แม่นมีเยอะเสือเฮ้อ
ห้อยยาเสืออยู่ได้ยายแต่เห็นอีหลี
พ่อน้อยไม่เห็นไปเกลือเครือครับผม
มันละแซ่บแท้เสือเนี่ย
ทันอยู่ดอก เพราะว่าปลากับมีทันที่สุกคักอยู่กำลังฟดอุกอุกอุกอยู่พี่น้องเลย เดี๋ยวมาเคอๆแล้วก็ไปลงพร้อมลูโดดพร้อมผักอีตูนี่แหละครับแซ่บๆเมดเราไปใหญ่เอาตามเมดเลย
หมดละ พอ
อ่ะโอเค นั่นนะอุ้ยคือจะแซ่บตัว
ลูกโดดเอาหรือบ่ลูกโดด
เอาแล้วเตรียมมาเรียบร้อยเดี๋ยวเสิร์ฟมาคือกันเด้อ พี่น้องเลย คือแล้วก็ลูโดดตามลงไป อีตูลงทีหลังหอมดี ต้องแห้งไม่ได้เด้อพี่น้องเดี๋ยวมันละเปื่อยก่อนมันละมุนก่อนแม่นว่าเปื่อยก่อน ไปตูลงเลยแล้ว ปิดฝาหม้อไว้จากนาทีกว่าๆนี่ได้การแล้วครับพี่น้องบาด
โอ้
โอ้สุกแล้วเด้อพี่น้องบาด เบิ่งพี่น้อง ไป มาเด้อพี่น้องมาแซ่บๆเดี๋ยวนะครับมีกาซ้อนแห่งยันหมู มาพี่น้อง FC ทุกคนทุกท่านมาแซ่บๆเดี๋ยวนะครับพูดอะ หมูปลาอีไทย ยานตัวปลามุนก็เลยค่อยเอาลง
40 บาทนี่แบบ ย่างคุ้มครับผม
โถยใหญ่
แล้วเราบอกพ่อน้อย
แล้ว
ที่เด็ดครับผม
มีได้ซิมเลยตัวนี้
โอ้แซ่บครับพ่อครับ
ปรุงไว้เค็มน้อยจังหน่อยอยู่ ผมนี่มันต้องมีเค็มตัดนิดนึงเริ่มอย่างแซ่บ นี่ ทาน
<laughs> แม่ปางคนเอาทานครับผม
ตัวเองไม่จะสุม
<laughs>
เห็นบทตลดท่านเนี่ยมาส่งเลย
บ่มาแล้วยังจกก็ได้หรอ
เอากินก่อน เอาบักเขือคืนมากหลายก็กิน
ห่วยตัวว่านั้นเนาะ
ยังว่าบักเขือคืนบักเขือคืนเนาะ
มาเด้อครับพี่น้อง FC ทุกคนทุกท่านครับ
ขมๆคือเอาไปขอนไว้น้ำเพิ่นเลย
มาแซ่บๆเดียว อันนี้กระสูบผักเซนพี่น้องครับ ผู้ไทยเพิ่นฮ้องว่ากระสูบคือส้มผักเซนเวลามันส้มจัดๆแล้วเพิ่นเราไปปรุงครับ แต่ว่าขอชิมปลาก่อนนะ เนื้อปลาไทยหอมนี่แหละพี่น้องนะ โอ้คือขาวงาม
กลางเด้อเถอะ
ฮ้อนบ่ครับพ่อครับมันยังฮ้อน
อ่อน ใต้หมักกันเลยปลา เล่มกินจนหมดขันปลา
กลับมาคือคืน
กรอบบ่ ตลาดได้ค่อย
<laughs> เบิ่งกลางเลย
กลางคือสางหลางอยู่นะ กินยามค่ำมันก็ยากยากจักหน่อยเด้อพี่น้องเอ้ย
เบิ่งกลางดีๆยายเอ้ย
<laughs>
ประกาศหินก็กินเป็นตัวแซ่บจ้ะ
เอาไหมเอาเลย
นะเจียวแมงดา มากับขี้ปลากันละบัด
โอ้จำใช้กันเลย
จำแล้วจำอีกจนแห้งมาแล้วพี่น้อง
แซ่บหลาย ก็เป็นตะขมแถว
ขอคุยกับไผ่ตูนำ
ขมอยู่
กับประกาศหินพี่น้อง
อากาศเย็นกับมีสองต้นมอบให้
แนวนี้เลยพี่น้องแซ่บดีมาเด้อครับ เดี๋ยวเรากินกระสูบเพื่อพี่น้องเบิ่งกันเด้อ คือ ส้มผักเซียนเหมือนส้มจัดๆแล้วเพิ่นก็มาฟักสีมนๆจักหน่อย เพิ่นก็มาปรุงรสเสิร์ฟแจ่วโคเสิร์ฟเพื่อเข้าไปแซ่บพี่น้อง
ต้ม
อ๋อต้องเอาไปต้มก่อนบ่ครับ
แม่นลูก
นั่นลูก
เฮ็ดให้มันสุก ต้มแล้วก็ปรุง
แซ่บๆเลยยายขี้ปลา
<laughs> ขมคักบ่ครับพ่อครับ
ก็ซูสีกับปลานิลนะลูก
เคี้ยวหลึมๆเนี่ยเนาะ
แสดงว่าขมแซ่บตัวนี้ครับ ผักกาดหิน
ยังสองต้นเลยหลงมาให้ซะนะ
ได้มาเสียยาย
เด้ มันเกิดหม้องของเรานะโอ้ข้าวก็เหนียว
จำแจ่วแมงดาก่อนเด้อพี่น้อง
กลางเด้บอกแต่เรา
มาจำซื้อกำเนิดปลานี่เนาะ
หมึก
เดี๋ยวหากลางสินะ
ใส่แว่นตาก็บ่เห็นเด้อค่ะ มันเป็นคำสรุปมืดมันเป็นมัวๆเนาะ
สายตากำลังปรับแสง
เข้าท่า
ป่านนี้แล้ว สดน้ำจังหน่อยก่อน เสื้อมาคือเข้าไปนำเด้อส้มไปไว้
นั่น เกือบบ่ใส่ตั่ว
ครับก็ขอบคุณพี่น้อง FC ทุกคนทุกท่านเด้อครับที่ติดตามเป็นกำลังใจมาตลอดครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามไปเด้อครับ มื้อนี้บกปลาขาวอีไทยครับผสมปลาสูตรในตัวนึง แล้วก็อุขี้ปลากระสูบผักเสียนแจ่วแมงดาโอ้ยแนวนี้เลยพี่น้องขอบคุณครับผม
ขอบคุณค่ะ
แซ่บครับ